สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะ ข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน อ้าย ในดำช้ำใจอีก เมื่อยายครับ ได้เตรียมต้มหน่อไม้นะครับ ไปให้แม่นางเอกนะครับนะ เอาไปเยี่ยมแม่นางเอก เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเนาะ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังนะครับ FC ทุกท่าน ดำนะครับ ออกมานั่งไลฟ์สดบนรถนะครับ ออกมานั่งเพ้อรำพันนะครับ ว่าภาวนาว่า ให้วันที่ 2 กันยายนนะครับ ขอให้ศาลมีความเมตตา ให้ยกคำสั่งค่าปรับนะครับ ในเรื่องป่าไม้ และขอให้คืนที่นะครับ ให้กับเจ้าของที่เดิมนะครับ แล้วก็นางก็หัวเราะเยาะเย้ยนะครับ <coughs> นางก็หัวเราะเยาะเย้ย ประมาณว่า ขอให้ศาลมีความเมตตานะครับ มีความเมตตา คือมึงรับสารภาพไปแล้ว มึงยังหวังให้ศาลไขฟงให้เมตตาอีกเหรอ หืม ยังหน้าด้านอีกเหรอ ถามหน่อยดิ ฮะ มึงรับสารภาพไปแล้ว มึงยังหวังว่าที่จะได้คืนกลับไปหาเจ้าของเดิมอีกเหรอ จริงป่ะ หลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้ มึงเพ้อหรือเปล่า นะ มึงเพ้อหรือเปล่าไอ้ดำ นะครับ ช่วงนี้เป็นนางเอก ทำตัวเป็นนางเอก ทำตัวเป็นผู้น่าสงสารนะครับ ทำตัวเป็นผู้น่าสงสาร ทำตัวเป็นนางเอกนะ ดำนะ เพราะฉะนั้น ดำฟังพี่นะ วันที่ 2 กันยารู้เรื่องนะ มึงไม่ต้องมานั่งภาวนาเพ้อพร่ำเพ้อรำพึงรำพัน ว่าขอให้ศาลเมตตาให้เสียค่าปรับน้อยลง ให้ยกเลิกเสียค่าปรับ แล้วก็ให้คืนที่เจ้าของเดิม ไหวปะเนี่ย หืม มึงไหวปะเนี่ย นะ เออ นี่สิครับ ตอนนี้ก็พยายามพูดออก ตอนนี้ก็พยายาม นางคงคิดว่าไม่มีใครกล้าด่านางอะ คือนางคือผู้เสียศูนย์ไง เข้าใจปะ นางคงคิดอย่างเงี้ยว่า ไอ้อ้วนคงไม่กล้าหรอก เดี๋ยวมึงเจอกูเต็มระบบพรุ่งนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมึงเจอกูเต็มระบบ ดำ นะ มีหลายคนเขาหมั่นไส้มึงนะ เออ โดยเฉพาะกูเนี่ย กูบอกเลยว่าคือกูมันคือเจ้ากรรมนายเวรของมึงนะ ดำนะ นะครับ แล้ววันนี้นะ FC ครับนะ ดำต้องช้ำใจ เมื่อยายจะไปเยี่ยมหาแม่นางเอก ในนิทานเรื่องนี้นะ จะไปเยี่ยมหาแม่นางเอก เอาหน่อไม้ไปให้ นะ เอาหน่อไม้ไปให้ ไปเยี่ยมนางเอกเดี๋ยวดำก็ช้ำใจอีกเดี๋ยวดำก็ช้ำใจ นะครับดำก็เครียดอีก นะดำไม่ต้องเครียด ไม่ต้องช้ำใจ ใช่ป่ะ เขามีคนรักคอยอุ้มชูแต่ดำล่ะ ดำมีใครบ้าง ไม่มีใครเลย ดำมีใครล่ะดำไม่มีใครเลย นะ อะไรที่เบาได้ก็เบานะดำนะ ฝากให้คิดพิจารณาด้วยนะครับ มึงจะเพ้อภาวนา เพ้อลำพึงเพ้อลำพัน นะครับว่าขอให้ คดีป่าไม้วันที่2 กันยายนนี้ขอให้ ท่านเปาเมตตา ฮะ อาจจะไม่เสียค่าปรับ ค่าปรับอาจจะเป็นศูนย์ มึงฝันไปเนี่ยดำมึงฝันไปปะเนี่ยกูถามหน่อยดิ ฮะมึงฝันไปป่ะ ในสิ่งที่ตัวเองทำผิดอ่ะ กล้าออกพูดไหมล่ะ พูดบ้างดิ นะครับ จริงไหมครับทุกท่าน คือ ผู้หญิงคนนี้แบบสุดยอดมากอ่ะผมเห็นแล้วแบบ เป็นผู้หญิงที่ชอบแบบกระแนะกระแหนชอบแบบ ออกมาเยาะเย้ยว่า พอพระเอกใส่กุญแจมือ ขึ้นรถไปแล้ว คงไม่ออกมาแล้วต่างๆนานา คือ เรื่องทักถางเรื่องแซะเนี่ยต้องยกให้มัน นะ ใครไม่รู้นะนิทานนะนิทาน นะครับเรื่องทักถางเรื่องแซะเรื่องแกะเกาต้องยกให้ดำเลย นะดำตาเป็ดเลย นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ เรื่องคดีป่าไม้เนี่ยไม่มีทางนะครับที่ท่านจะยกนะเพราะว่ามันรับสารภาพไปแล้ว คนเรามันทำผิดเรื่องป่าไม้ บุกรุกป่าไม้ วันที่2 กันยาเดี๋ยวรู้เรื่องกันเดี๋ยวรู้เรื่อง นะครับเดี๋ยวรู้เรื่อง นะ นะครับวันที่2 กันยาเดี๋ยวรู้เรื่องว่าอะไรจะเกิดขึ้น ยกหรือไม่ยก มันจะไปยกอะไรมึงรับสารภาพไปแล้วบ้าเปล่า คือมันพยายามภาวนาว่าให้ยก ค่าเสียหายอะนะให้เสียน้อยลง แล้วให้คืนที่ ให้กับเจ้าของที่เดิมคือโพนปวก ดูครับดู มันพูดนะครับ คือมันพูดแต่มันรู้ว่า มันรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่มันก็พูดพยายามที่จะเยาะเย้ยแหละ นะครับคนดีที่ไหนครับซื้อที่ป่าสงวนผมถามหน่อย คนดีไหนครับบุกรุกป่าสงวน แปลงสองแปลง ผมถามทุกคนหน่อยครับ เนี่ยตอบให้ได้ก่อน ตอบตรงนี้ให้ได้ก่อน คนดีที่ไหนครับ ซื้อที่ป่าสงวน จริงไหม FC เพราะฉะนั้นวันนี้ FC ครับ วันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมมองว่าผู้หญิงคนนี้พยายามที่จะพูดเข้าข้างตัวเองแล้วก็พูดเยาะเย้ยคนอื่น ผมเชื่อเรื่องเวรกรรมนะผมเชื่อว่าเวรกรรม อีกไม่นานครับเวรกรรมมันต้องตกกลับไปหาคนที่มันทำไม่ดี คิดไม่ดี นะครับ คนที่เอาป่าไม้เป็นของตัวเอง คนที่เอาที่ป่าสงวนเป็นของตัวเอง ผมเชื่อเรื่องเวรกรรมครับให้ดับนักการเมืองใหญ่โตแค่ไหนทำผิดเรื่องป่าไม้ก็ไม่รอด นะครับ ก็ไม่รอดแน่นอน ทุกท่าน จริงไหมครับ ตอนนี้กระแสมันแรงอยู่ กระแสมันยังแรงอยู่นะ FC นะครับ เพราะฉะนั้น มันจะพูดอะไรตอนนี้นะครับ ให้มันพูดไปก่อน นะให้มันพูดไปก่อน เวรกรรมมันมีจริง ไม่ต้องรอชาติหน้าครับสิครับ ชาตินี้นะครับ เวรกรรมมันมีจริง รอติดตามชมได้เลย ใครที่ซื้อที่ป่าสงวน ใครที่บุกรุกป่าสงวน ก็รอชม ผลของกรรมของตัวเองที่ทำไว้ มันจะย้อนกลับมาอย่างสะสม และหนักหน่วง นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ FC